ต้มตีนไก่ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่ เดี๋ยวคอยติดตามเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเอง แซ่บๆ นั่นนะ เดี๋ยวต้มให้เปื่อยๆ ก่อนพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เพิ่นว่า กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ มา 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 ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ นี่พี่น้อง น้ำซุปอยู่พี้ น้ำซุปเดี๋ยวไว้ก่อน ไอ้พวกนี้เครื่องปรุงพี่น้อง เดี๋ยวไก่ใส่ก่อนพี่น้อง ไก่ หั่นเป็นชิ้นไว้แล้วพี่น้อง แค่นั้นพอ เดี๋ยวพี่น้องปรุงก่อน ปรุงก่อน มะนาว ต้นหอมผักชีโรยไปก่อน มากินซอยกันเด้อพี่น้อง บาดเนี่ย หอมผักชี พริก พริกป่น ใส่หมดกระปุกเลยพี่น้อง มากินซอยกันเด้อ คันกินบ่หมดก็ได้พี่น้องเอ้ย น้ำราดเลยทีนี้น้ำ อันนี้เป็นขาไก่พี่น้องเห็นอยู่นี่ ตีนไก่ ตีนไก่ นี่น้ำซุป น้ำซุป นี่ คลุกเคล้าคลุกเคล้า พี่น้องบัดนี้ อุ้ย พู้นน่ะ มากินซอยกันเด้อพี่น้องบัดนี้ จั่งใดสิกินหมดนำบาดนี้พี่น้อง เอ้ย คักตัว มากินซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย ไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เนี่ยมะระอยู่นี่พี่น้อง มะระ มะระ ได้มะระ ไอ้นี่แตง ไอ้นี่พริก พริกเผาหรือพริกจี่แหละพี่น้อง พริกผักแก้ม มะละกอ นี่กะปิเด้อพี่น้อง นี่กะปิ กะปิอยู่เฮือน กะปิเฮ็ดเองพี่น้อง อู้ หอม หอม หอมกะปิพี่น้องเอ้ย กระเด็นใส่ตาซะเนาะบาดนี้เนาะ แดง มีข้อความเข้าพี่น้อง ขอโทษขออภัย โทรศัพท์เลยตัด เพีย ถูกหรือแดง เอ้ย ถูกหรือแพง เอาแดงไว้ก่อน เพิ่นว่า เนี่ย เห็นบ่ โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวซิมน้ำซุปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตซิมน้ำซุปก่อน เปรี้ยว เปรี้ยว นี่มันจั่งสะใจ หอมพร้อม พี่น้อง บัดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตำก่อนพี่น้อง วางใกล้ๆ ก่อน มะระ มะระ คนที่ว่าก๋วยเตี๋ยวมะระคือบ่มีมะระ นี่เอา วางให้เห็นก่อนพี่น้อง มะระเด้อ พี่ ขอเปิดตำก่อนพี่น้อง ขอเปิดตำก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ขอเปิดตำก่อนเด้อพี่น้อง พริกเผา 10 ลูก ตุยกับกะปิ มาพี่น้อง ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเนี่ยแหละพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเปิดตำกัน โอ้จะว่าบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง เห็นเขียวๆนี่อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง เนี่ยผัก เสียงกระบอกฮ้อง ต้มเปื่อยๆ ตีนไก่พี่น้อง ต้มเอง มะระ เหลือหกลูก จวดขนาดพี่น้องเอ้ย อุ้ย พื้นปูนเนาะพี่น้อง จวดขนาดพี่น้องเอ้ย ขมอำลำ พี่น้อง นี่แหละไก่มะระก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของแท้ ต้มเองพี่น้องเปื่อยดีขนาดนี้ บู๊ยพี่น้อง สมชื่ออีหลี ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ มะระกับมะระ มะระน้อย มะระบ้านเฮานี่แหม บ่แม่นมะระจีนคือเขาเจ้าเฮ็ดพี่น้อง นี่ของแท้ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ของแท้เลยพี่น้อง ของแท้เลย อันนี้ก็หอมๆ กะปิ เฮ็ดเองพี่น้อง เฮ็ดไว้แต่ปีที่แล้ว แจกไปสิหมดแล้วแหละ แจกผู้แจกคนแจกหมู่แจกพวก ที่มาเยี่ยมมายาม ปีนี้บ่ได้ลง บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง ปีที่แล้วมันฟลุก เอ้า พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เด้อ สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แซ่บๆ พี่น้อง โอ้ จวดขนาด เฮ็ดเอง กินเอง แซ่บเองพี่น้อง แซ่บอีหลี ยอมรับ เอาพี่น้องลองไปจัดเบิ่งเด้อ ช่วงปีใหม่กลับบ้านกลับช่อง ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว นี่แหละ แจกลูกแจกหลานกิน ยิ่งกินได้หลายคนพี่น้อง คันเฮาซื้อก็ โอ้ ห้าคนเป็น 10 คนนี่ก็บ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง คันเฮาซื้อไปเฮ็ดเองจั่งซี้ มันได้ทำกิจกรรมร่วมกันพร้อม มีความสุขในครอบครัวพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่ต้องมะระคือผมก็ได้ เอามะระตามธรรมชาตินั่นแหละ ไอ้มะระจีนนั่นแหละพี่น้อง คือเขาเจ้าเฮ็ดขายนั่นแหละ ก๋วยเตี๋ยวก็แล้วแต่สิเอาพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อได้หมดแหละ พอดีมื้อนี้คิดอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ พอดีมีไก่อยู่ มีตีนไก่ก็เลยต้มเปื่อยๆ เฮ็ดกิน มีเส้นอยู่พอดีนะพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตาม รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ โดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ จั่งใดก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดบักกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเก่าแหละพี่น้อง ทั้งสองช่องแหละ สุดท้ายก็เอาเป็นแก่นกินชมคือเก่าพี่น้อง ไอ้อีกช่องนึงก็แก่นกินชม 2 แต่ก็ฝากช่องหลานนำพี่น้อง บ่าวโหนกอุบล เพิ่นอยู่ทางอุบลพู้นแหละ แต่ว่าเพิ่นถ่ายเฮ็ดช่องยูทูบคือกันพี่น้อง ยอดคนก็น่าสิผ่านแล้วแหละ เหลือยอดชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ไปฝากกดเบิ่งแกนำแหน่ พอได้ยอดชั่วโมงผ่าน ได้มีกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชม ต้องจากลาไปก่อนพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ ความไข้อย่ามาเวียน ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง สาธุ สำหรับมื้อนี้จากลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ